ครับ
เอาทีนี้จากการท่องเที่ยวไปแลกแข่งกีฬากันมั่งค่ะ ตอนนี้ต้องบอกว่าเริ่มแล้วค่ะศึกใหญ่คาราเต้ไทยแลนด์โอเพ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เริ่มย่างยิงใหญ่ค่ะ ซึ่งก็ได้มีการจัดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ต มีนักกีฬาจาก ยี่สิบห้า ประเทศเข้ารวมนะ เขาว่าครั้งนี้เนี่ยมีนักกีฬาเข้ารวมจำนวน หกร้อยห้าสิบ คนเลยค่ะ ที่สมาคมกีฬาคาราเต้แห่งประเทศไทยนะคะ ก็ได้รวมกับการกีฬาแห่งประเทศไทย กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติจังหวัดภูเก็ต การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย แล้วก็มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตค่ะ ได้มีการจัดการแข่งขันคาราเต้ไทยแลนด์โอเพ่นค่ะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคมนะคะ ต่อเช้าอีกวันหนึ่งนะ โดยมีนายณรงค์วุ่นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ท่านก็ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดค่ะสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ ประเทศไทยเนี่ยเป็นเวทีแรกที่ได้จัดการแข่งขันในเอเชียในรอบสองปีเลย หลังจากที่ว่าเราต้องเจอกับโควิด สิบเก้า นั่นแหละ ซึ่งประเทศไทยเนี่ยค่ะก็ได้รับการตอบรับที่ดีจากประเทศทั่วทุกมุมโลก
อืม
ยี่สิบห้า ชาติค่ะ ประกอบไปด้วยแอลจีเรีย ออสเตรเลีย บราซิล อังกฤษ เยอรมัน ฮ่องกง อินเดีย อินโดนีเซีย อิหร่าน ลักเซมเบิร์ก มาเลเซีย เนปาล เนเธอร์แลนด์ ฟิลิปปินส์ ไทย เวียดนาม เมียนมา กัมพูชา บังคลาเทศ บรูไน ลาว สิงคโปร์ สหรัฐ คูเวต แล้วก็ยูเครนค่ะ ทำให้มีจำนวน หกร้อยห้าสิบเอ็ด คนเป็นนักกีฬานะ ต้องบอกว่าเป็นจำนวนที่มากที่สุดตั้งแต่จัดมาเลยค่ะ
อืม
แบ่งการแข่งขันออกเป็น ห้า รุ่นค่ะ ก็คือรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี รุ่นอายุไม่เกิน สิบสี่ ปี รุ่นคาเด็ต รุ่นจูเนียร์ แล้วก็รุ่นทั่วไปค่ะ
ครับนางสาวยานิซาต่อรัตนวัฒนานะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยได้เปิดเผยว่าการแข่งขันครั้งนี้นักกีฬาไทยนะครับได้เก็บตัวฝึกซ้อมกันมาเป็นอย่างเต็มที่นับว่าเป็นการวอร์มสนามเพื่อคัดเลือกนักกีฬาที่เป็นการแข่งขันนะครับเข้าสู่การเก็บตัวต่อไปเพื่อไปชิงแข่งขันระดับโลกนะครับชิงแชมป์โลกโดยเวทีต่อไปก็จะมีการแข่งขันชิงแชมป์โลกเยาวชนในเดือนตุลาคมที่ประเทศตุรกีครับเราขวังเสียงหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยครับ
ค่ะ
ความพร้อมของนักกีฬาเราในระดับของเยาวชน นักกีฬาเพิ่งจบการแข่งขันชิงแชมป์กีฬาแห่งชาติเยาวชนเยาวชนแห่งชาติมา ก็หลายๆคนเป็นแชมป์เยาวชนแห่งชาติ เขาก็มาร่วมการแข่งขันนี้ ถามว่ามีความตื่นเต้นไหมมีความตื่นเต้น แต่ว่านักกีฬาได้เตรียมพร้อมและลองสนามระดับแห่งชาติของเรามาแล้ว ในในเรื่องของซีเนียร์เราเก็บตัวมาประมาณปีกว่าแล้ว นักกีฬาพร้อมในระดับหนึ่ง แต่ว่าบางคนอาจจะมีการบาดเจ็บบ้าง แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับสภาพจิตใจเต็มที่ค่ะเต็มร้อย ความคาดหวังของเราแน่นอนเราจัดในประเทศไทยเราก็ต้องการให้เราเป็นเป็นเป็นเจ้าเหรียญทอง ไม่ว่าจะเป็นเจ้าเหรียญทองหรือไม่เราอยากให้นักกีฬาของเราได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในการแข่งขันที่เราจัดในบ้านเองให้ได้มากที่สุด เพราะว่ามันเป็นการแข่งขันที่ใหญ่ เพราะว่าคุณภาพระดับกรรมการระดับโลกมา มันจะเป็นการแข่งขันที่ไม่ใช่แค่โอเพ่นปกติทั่วไป
นะครับเทควันโดนะครับนะเอาละครับการาเต้ไม่ใช่เทควันโดนะครับ
คาราเต้ อ่ะ ก็ส่งกำลังใจให้นักกีฬาทีมชาติไทยกันแล้วและเรานะ
ครับ